สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับ ใครที่มีแบงค์ห้าร้อยแบบนี้นะครับ ด้านหลังจะเขียนว่าห้าร้อยบาทแบบนี้เป็นสีม่วงๆแล้วก็มี ภาพพระบรมสายาสาธิสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ไทย สองพระองค์แบบนี้นะครับซึ่งจะมีรอแปดอยู่ด้วยนะครับ นี่นะฮะรุ่นนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยนะครับก็ นะฮะมีภาพพระบรมรูปของ พระมหากษัตริย์ไทยองค์ปัจจุบันของเราก็คือ ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ฝั่งด้านหน้าก็จะเห็นได้ว่ามีนะครับอ่า เลขอยู่ฝั่งซ้ายสีแดงๆนะครับแล้วก็มี เลขห้าร้อยอยู่อย่างนี้นะครับ มีลายเซ็นด้วยนะครับลายเซ็นอย่างนี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอย่างนี้ ลายเซ็นแบบนี้นะครับ แบงค์ห้าร้อยรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่านะครับมีนะฮะ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ ได้ส่งนะครับมาหา นะครับอาจารย์สยาม ทางไลน์นะครับ ว่าไปรับข้อมูลมาจากทาง YouTube นะครับ ช่องหนึ่งนะฮะ บอกว่าใบนี้นะครับเขามีการประเมินราคาไว้ที่ หนึ่งล้านบาทนะครับ สำหรับราคาหนึ่งล้านบาทนะครับ มีการบอกว่านะครับ หากคุณต้องการขายในราคาหนึ่งล้านบาท นะฮะต้องมีการ นะครับทำใบรับรองแล้วก็ มีการเสียค่าส่งนะครับพัสดุนะครับในการ ส่งใบรับรองหรือว่าใบประกันว่าแบงก์จริงนะครับ จำนวนเงินนะครับ หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับแล้วก็จะมีการ นะครับจ่ายเงินไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับอีกครึ่งหนึ่งนั้น เขาจะนะครับตามไปถึงที่บ้านแล้วก็มารับแบงก์ของท่านนะครับ นะฮะแล้วก็จะจ่ายเพิ่มอีก ห้าแสน บาทนะครับซึ่งจะมีมัดจำอยู่ ห้าแสน บาทนะครับแต่ว่า เงื่อนไขง่ายๆก็คือให้ท่านทำใบรับรองนะครับ ถ้ามีการแบบนี้นะครับต้องบอกว่านะครับเป็นมิจฉาชีพนะครับ สำหรับแบงค์ห้าร้อยรุ่นนี้นะครับมูลค่าจริงๆแล้วตามท้องตลาดเนี่ยนะครับ ในการซื้อขายนั้น ยังไม่มีนะครับ ยังสามารถเอาไปใช้ได้ตาม ปกติทุกอย่างนะครับนี่ฮะรุ่นนี้ เดี๋ยววันนี้ผมก็นะฮะเดี๋ยวเอาจะไปเอาไปใช้เลย ที่เซเว่นนะครับผมจะใช้หนึ่งล้านบาทของมิจฉาชีพให้ราคามานะครับอย่าหลงเชื่อนะครับเดี๋ยวผมไปซื้อของที่เซเว่นเลยก็แล้วกันฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ